รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทฟันแอนด์ฟอร์จูนจำกัด เสนอมาตามนัดรีเทิร์นสนับสนุนโดย Toyota Corolla Altis รุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี บี เอส ซี International วีซอยน้ำนมถั่วเหลืองแคลเซียมสูง สูตรหวานน้อย บัตรเดบิต เค ที บี เอ็ม คอท Entertainment
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความสนุกสนานของครอบครัว
มาตามนัดรีเทิร์นค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงอ่ะ
พอพอแล้วพอแล้ว นี่ คุณทำอย่างเงี้ยเมียที่บ้านเนี่ยลุกขึ้นวิ่งได้แล้วนะ
เราไม่เจอกันอย่างเป็นทางการแบบนี้ร่วมงานกันแบบนี้มา
ครับ
สิบเก้า ปีนะคะพี่ต้อยสมัยก่อนแหละมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครับ
บางอย่างก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
อย่างสมัยก่อนพี่มาทำงานยายอีฟตัวเท่านี้
ใช่
ตอนนี้ยายอีฟตัวเท่านี้
ที่นี่ตัวเท่านี้แล้ว
เมื่อก่อนหนูยังโสด
อืม
ใช่ไหมย้อนไป สิบเก้า ปี ตอนนี้หนูดันโสดอีก
ผมขออวยพรคุณเลย
ค่ะอวยพรอะไรคะ
ให้โสดอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
โอ้ยไม่เอา ถอนก็พูด
เอาถอนก็ได้
ไม่เอารออยู่
เอางี้ ผมยังจำภาพที่ประทับใจ เมื่อก่อนๆนี้ได้กับความสำเร็จของมาตามนัดที่เราสองคนทำงานด้วยกันมาตลอดสิบปี
ค่ะ อืม
มีภาพเก่าๆให้เราดูบ้างไหม
มีแต่ไม่รู้ว่าเขาจะตัดภาพไหนมานะอย่าฆ่ากันนะ
ถ้ามีไปชมกันครับ
สนใจไหมฮะ นี่ไม่ใช่นกสินใจนี่นกกระเต็น
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียบวชชี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้คุณยานีว่าไงนะครับ
สิ่งที่อยู่ในใจ
สวัสดีครับ ครับ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ฮะ เอ่อจะโชคดีนะฮะ
อาจจะเป็นแน่เป็นนางที่ว่าจะได้แต่งงาน อาจจะมาเจอผู้หญิงที่ดีในวันนี้ ถ้ามีเด็กมาชนเป็นแล้วเนี่ยจะเป็นรังตัวต่อดีไหมคะตู่กับตุ๊ก
สวัสดีครับนะครับ ชายเองก็
อะไร
ประกาศชื่อเขาไงเล่า
เสก
เสกไงหนุ่มเสกไงแล้ว
สวัสดีรุ่นพี่ครับผม
นี่ยังโตไม่เต็มที่แล้วคุณเศรษฐาจะโตกว่านี้ไหม
ไม่โตแล้ว
เต็มที่แล้วนะ
เออ กัดเจ็บเป็นมาลาเรีย
เจ็บยุงลาย
ยุงยุงถูกยุง ใช่ใช่
ยุงก้นปอง
เออถูก
อ่าไก่นก
ลุย
ฮะ
เลื้อยได้
อ่างู
งูอะไรงูคง
งูเห่า
งูเห่า ปากปากอะไรที่ไม่หนา
ปากบาน
ปากบานถูกต้อง
เอ่ออยู่บนหัวคัน ตัวเล็กๆอ่าเราเราเราที่เราทอดกินตอนเช้า
เหาครับ
ทอดกินตอนเช้าอะไรเจียวได้ทอดได้
ไข่เหา
ไข่เหาถูกต้องครับ
กินโอเลี้ยงใช้อะไร
หลอดครับ
หลอดถูกต้องครับ
นี่
ปากครับ
ปากคำหลังครับ
เม้มปาก
เม้มปากถูกต้องครับ
เอ่อ ญาติกับก้อยอ่ะ
กล้วยครับ ไม่สุกครับ
ดิบ
ดิบถูกต้องครับ
นี่แหละครับ อะไรกิน
เคี้ยว
เคี้ยวคำแรกครับ
ช้าๆครับ
เคี้ยวเอื้อง
เคี้ยวเอื้องถูกต้องครับ
กล้วยกับก้อยเป็นอะไรครับ
พี่น้อง น้องสาวเอ่อญาติแฝดฝาแฝด
ฝาแฝดถูกต้องครับ
นี่อะไรครับ
ต้นแขน
จริงๆแล้วผมว่ามาตามนัดเนี่ยมันประทับใจทุกนัดนั่นแหละ แต่นัดที่ถูกใจผมมากที่สุดแล้วก็ฮาแบบฮาแบบแตกแตกแตนๆเลยเนี่ยนะ ก็ต้องเป็นนัดของอดอกดินที่มาใบ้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 แล้วฟันปลอมหลุดออกมาแล้วแกก็โดดฟ้า โอ้นั่นนั่นฮา ผมเนี่ยหัวเราะตะบูน้ำตาไหลพูดไม่ออกเลย
แล้วมีหลายอันนะพี่ต้อยค่ะอย่างนัดสสที่มาอะไรให้มันก็ให้เกียรติเราตลอดหนูชอบหนูประทับใจโอ้โห พระเอกสี่คน
ครับอย่างไรก็ตามวันนี้ฝันได้เป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่าเราจะกลับมามีนัดกันอีกในทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารหลังเคารพธงชาติทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเรามาพบผู้แข่งขันในวันนี้ไหม
แซ่บไหม
จริงๆแล้วต่อไปนี่เราจะมีท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมา
ด้วย
อ่ะเทปสองสองคน
ค่ะมาเล่นกับนักแสดง
ใช่
เซเลบริตี้แขกผู้มีเกียรติอย่างนี้
แต่ตอนนี้เป็นเป็นครั้งแรกเรายังไม่ได้ประกาศรับสมัครครับต่อไปเราจะประกาศรับสมัครท่านที่อยู่ทางบ้านเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับซ้อมกันให้ดีมาเป็นคู่
อ้าวมาเป็นคู่
นะครับแล้ววันนี้เราก็มากันสองคู่เหมือนกัน
เป็นใครพี่ต้อย
พวกนี้เป็นพวกช่างเมาส์ครับแล้วเมาส์จนได้ดีนะครับก็จะมีดีเจดาด้าบึกบึนหลั่นล่า <laughs> แล้วก็ DjBookko
อ๋อทีมแรก
อ่า
ทีมแรกคือ บุโกะ
บุโกะ
ดาด้า
ดาด้า
นึกว่าเด็ดแล้วเหรอ
อ่าทำไม
โอ้โหทีมหนู เจ๊แหม่ม ดีเจเจ๊แหม่มนี่ยังกลัวปากเขาเลยนะกับอีกท่านหนึ่งน่ากลัวเหมือนกันนะ
ใครครับ
ดีเจนุ้ยค่ะ
เราเรียกมาพร้อมๆกันเลยดีกว่านะพร้อมกันเลยครับ ทั้งสี่ท่านเลย
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะตรงกลางเลยค่ะลูกตรงกล ลางเลยตรงกลางเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหหล่อสวยกันทั้งนั้นเลย แต่ทำไมต้องชื่อเหมือนกันหมดทุกคนชื่อดีเจหมดเลย
อาชีพดีเจคุณพี่คะชื่อดีเจ
ไม่รู้รุ่นผมไม่รู้จักแล้วผมรู้จักแต่เจดี
ตะเวนไหว้พระว่าง
อยากทราบนิดนึงว่า แล้วชื่อจริงชื่ออะไรกันครับ
ดีเจนุ้ยครับ
ดีเจนุ้ยครับอ๋อชื่อจริงเลยเหรอ ชื่อจริงอะ
เต็มเต็มเหรอฮะ เต็มเต็มไม่ไหวฮะ
ยาวมาก
เอาเอาคนนี้ดีกว่าไหมฮะ
ชื่อดีเจเจ๊แหม่มครับชื่อจริงไม่มีแล้วครับ
เจ๊แหม่มชื่อทรงวุฒิ นี่รู้ประวัติทั้งหมด
บุโกะล่ะครับ
อ่าบุโกะชื่อจริงๆชื่อว่าธนชพันธ์ค่ะ
ไม่ใช่นะผมจำได้นะ
อะไร
คุณวินัย
เจ๊แหม่มจริงเหรอ
วินัยวินัยสุขแสวง
วินัยมันโดน
อ๋อคนนี้วินัย
มันโดนพี่ชอตไล่ออกไปแล้วพี่มันโดนพี่ชอตไล่ออกไปแล้ว
อันนี้วินัยอันนี้วิทูล อันนี้วิวิบัตินะ
เออนี่จำง่ายนะชื่อคุณวิบัติ
วิบัติ ดาด้าครับ
ดาดาวรินดาค่ะ
ขอต้อนรับทั้งสี่ท่านนะครับและขอเชิญประจำที่เลยครับ
เชิญค่ะ
ความสนุกสนานของเกมในช่วงแรกเราตั้งชื่อเอาไว้ว่าก็อยากถามอ่ะ
อยากถามว่าทำไมล่ะ
ก็สักครู่สิครับ
โดยบาร์บีคิวพลาซ่า ยี่สิบห้า ปีบาร์บีคิวพลาซ่าโซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง น้ำดื่มคริสตัล สีไบเยอร์คู ยู วี ชิล
ผมต้องขอบคุณทั้งสองทีมเลยนะเพราะว่าเขาช่วยกันทำมาหากินกับเราจริงๆเขาอุตส่าห์ตั้งชื่อทีมของเขามาเอง
อ๋อมีมาเหรอฮะ
เราไม่ต้องตั้งให้เขา
ใช่ค่ะ
คุณถามคุณวินัยแล้วกัน
วินัย
วินัยวินัย
ทีมน้องเนี่ยก็แบบ happy อารมณ์ดีตลอดเวลาเราก็เลย
ไม่อยากให้เครียด
ใช่
เราก็เลยชื่อทีมว่า อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
ทีมของดาด้าครับ
ชื่อนั้นธรรมดาไปค่ะ
ธรรมดามากๆพ่อของเราชื่อทีมว่าแซ่บว่าแซ่บว่า
มีท่าด้วย
มีท่าด้วย
ช่วงนี้ช่วงอยากถามนะครับกติกาเราอย่างนี้เราจะมีคำถามทั้งหมดห้าข้อสี่ข้อแรกเนี่ย คุณยานีจะเป็นผู้ อ่านคำตอบให้ก่อนแล้วผมจะถามคำถามแล้วก็เลือกตอบโดยการใช้ทุบไฟถ้าตอบถูกได้สองคะแนนถ้าตอบไม่ถูกอีกทีมหนึ่งจะได้ตอบทีมที่สองตอบถูกได้หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองแล้วข้อสุดท้ายข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นคลิปจากทางบ้านเข้าใจนะครับถ้าเข้าใจแล้วเราจะเริ่มข้อที่หนึ่งในช่วงอยากถาม
ข้อกอขอแซง
ขอโอ้ยต้องเป็นเรื่องขับรถแน่
ข้อขอ ขอโทษ
ขอโทษ
ข้อคอ ขอจอดฉุกเฉิน
บ่อยครั้งครับที่อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดในการสื่อสาร นอกเหนือจากการใช้สัญญาณไฟหน้าไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้ว สัญญาณมือก็ยังเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผู้ขับขี่ต้องเรียนรู้เพื่อแสดงมารยาทที่ดีในการขับขี่ ถ้าผมขับรถไป แล้วผมชูสองนิ้วให้เป็นรูปตัว วี สองนิ้วสองนิ้ว
สองนะจ๊ะ
สองนิ้ว
เอาสองให้ถูกนะจ๊ะ
สองต้องสองนิ้วจะหมายความว่าอะไร
อะไร
สองนิ้ว
กดเร็ว ตอบครับ
ตอบมาค่ะ
ตอบถูกได้สองคะแนน
จำจำคำตอบได้ใช่ไหมคะ
ตอบค่ะ
ว่า
ค่ะท่อนะ
สองคะแนนครับ
ลูกจ๋าพี่พี่พี่ขอโทษคือวันนี้เผอิญเป็นมาตามนัดหนแรกบางทีพื้นเพิ้นแล้วยังไม่แน่น นะลูกนะ ขอให้จัดไปอีกนะพี่จะเสริมพื้นให้
อย่าทำลายฉากเอาเหรอดิหนูดีใจอะค่ะพี่
ไม่ไม่ไม่คือนี่เบาๆแล้วเพราะว่าก่อนก่อนออกมาเนี่ยกินกล้วยกับอ้อยมาแล้ว
จริงเหรอ
โอเคแล้ว
อ้าว
โอเคแล้ว
ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาเกิดตกรอบแบบไปให้คนดูรอดท้องหน่อยได้ไหมคะ จะได้เป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้าน
อ้าวข้อต่อไปครับข้อที่สองครับ
ข้อกอ นิทัศน์ละอองศรี ข้อขอ เสนีบุตรสปเกต
อะไร
โอ้โห ข้อคอ ไพบูลย์บุตรขัน
อะไรอ่ะ รู้ด้วยเหรอ
ถามว่าทั้งสามชื่อนี้ ชื่อใดเป็นชื่อของครูเพลงที่สร้างสรรค์บทเพลงเอาไว้มากมายในอดีตครับ กด
ใครอะใครอะยังไงอะใคร
ใครอะ
ใครใครได้ใครได้ ใครได้อะใครใครได้อะ
ทีมเราได้
ฉันไม่ได้สนใจตรงนั้น
อะไร
ขอโทษนะฮะ
ทำไม
ไฟเสียหรือเปล่า
เดี๋ยว นางดึงสายไฟขาดหรือเปล่าทีมเนี้ย
เหยียบสายไฟฉันหรือเปล่าเปล่า
ไม่หนูต้องหนูต้องเข้าใจลูกหนูว่าใช้มือสองมือก็สี่เขามีทั้งงวงทั้งหางด้วยนะลูกนะ
ตอบครับตอบว่า
ไพบูลย์บุตรขัน
ไพบูลย์บุตรขัน
รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
แต่คิดว่าชื่อชื่อน่าจะได้
ชื่อชื่อเหมือนอากูเลย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นผู้นำโชคให้เรา
อ๋อ เพราะชื่อไพบูลย์นี่ต้องอยู่ทางดนตรี
แน่นอนค่ะ
อีกสองคะแนนครับ
อะไรมากมาย
รองเท้าหลุดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ไม่ได้รองเท้าหลุดเลยอ่ะ
คุณน้องคะ เดี๋ยวพี่จะแจ้งให้น้องทราบถึงน้องจะเห็นรถมาสองคันเรายังไม่ได้แจกช่วงนี้นะคะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ตอบถูกก็ได้รถนะคะ
ถึงอย่างไรนะครับช่วงนี้จะไม่มีการตกรอบ ตรงนี้เพียงแต่ว่าอ่าใครชนะก็จะได้รางวัลมากกว่านะ
เป็นการสะสมเงินรางวัล
ขออนุญาตเปลี่ยนวิธีการกดได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ได้เรามีค้อนให้บอกคุณผู้ชมมาเรามีค้อนให้
บางทีเราแรงไม่พอเจ๊สู้ไม่ได้ใช่ไหม
เออเอาใช้ค้อนได้
อ่ะลองซ้อมหน่อยลอง
สู้ไม่ได้
โอเคอ่ะฝั่งโน้นไม่ต้องซ้อม
ซ้อมทีเดียว
เอามาแล้วครับ ติดติด
อ้าว
ติด
มาข้อที่สามครับ
อ่ะข้อกอครั้งที่สอง ข้อขอครั้งที่สามและข้อคอครั้งที่สี่
ฮะ
ถ้าเรารู้สึกท้องเสีย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง
ไม่มีเหรอคะน้องก็เลยนึกว่านึกว่าสคริปต์พลวัน
คนละเรื่อง ขอโทษ
น้องๆนึกว่าสคริปต์พลวันนะน้องตกใจ
คนละเรื่องครับ พูดถึงลอนดอนเกมส์หรือโอลิมปิกเกมส์ซึ่งจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบสาม สิงหาคมนะครับซึ่งมีไปแล้วนะครับโดยประเทศอังกฤษได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้ถามว่าประเทศอังกฤษได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันสิบสอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก่อนครับ
หยุดหยุดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ขอถามนิดนึงอะถ้าดูจากท่าเต้นไทยว่าทีมไหนได้ แปรนโฮมค่ะ
มาเชิญครับโอ้โหสุดยอด คุณคุณสุดยอด
เหนื่อยอะ
คุณสุดยอดจริงแต่ผมบอกตรงๆเลยนะ ผมอายเขา ตอบครับ
ตอบว่า
อะไรอะสองแล้วกัน
สองค่ะ
ครับว่า
สองค่ะ
ครั้งที่สอง
ที่สองค่ะ
อืม
ทีนี้ตอบครับ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามนะครับ
ทีมวินัยตอบมาแล้วค่ะพี่ต้อยคะ
วินัยกับวิทูลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วครับ ถึงเราจะกดไม่ทันเราก็รอรับอานิสงส์เวลาเขาตอบผิดก็แล้วกัน
แต่ก่อนจะรอรับอันที่สองขอเปลี่ยนโพเดียมได้ไหมฮะ เพื่ออันนู้นมันเซ็นเซอร์มันไวกว่า
ไม่นะเหมือนกันมันอยู่ในเครื่องเดียวกันต่อไปข้อที่สี่ครับโอ้อันนี้
ง่าย
โอ้โหและตรงกับการเป็นเจดีเอ้ยดีเจ
ดีเจ
ดีเจดีเจ
เป็นดีเจของคุณมาก
ถ้าพี่สับสนหนูอยากจะขอว่าพี่คำว่าสายงานดีกว่า
อะไรครับ
อ่าตรงกับสายงานนะคะ
ตรงกับสายงานครับ
ข้อกอฟลอเฟื่องฟ้า
ตืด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  ตืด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 พอ
ตัดตัดเอาเปินเปินมีเคิม
ตัด
ข้อขอ ลาทีปากน้ำ
ตีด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 ี
โอ้โห
ดีดี เหมือนหุ่นกระบอก และข้อที่สามครับ
นกเขาคูรัก
โน่นแน่นกเขาคูกรุก
พี่พี่นกร้องแปลก
จะถามว่า เพลงใดในสามเพลงนี้ ที่ไม่ใช่เป็นบทเพลงของสุนทราภรณ์ กดครับ
นกเขาคูรักไม่ใช่ อันแรกใช่ปอเฟื่องฟ้าใช่
อันแรกใช่ อันที่สองอะไรนะ
อันที่สองลาทีปากน้ำ
อันที่สองคือ ลาทีปากน้ำ
ลาที
อันที่สาม
ลาที
ปากน้ำลาที
นกเขาคูรัก
ปากน้ำลาทีปากน้ำ
ปากน้ำครับ
โอ้ยเก่งจริงๆ
ฮะ
ลาทีปากน้ำ
ทีมนี้ชื่ออะไรนะ
ฮะวินัยกับวิทูลเราไม่ต้องไปเรียกชื่อทีมมาจำชื่อเขาง่ายกว่า
ชื่อทีมอะไรนะ
ผิดครับตอบครับ
นกเขาคู่รัก
นกเขาคูรัก
ค่ะ
ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนแล้ว คะแนนตอนนี้เป็นห้าต่อหนึ่ง
เออ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ถามคำถามข้อที่ห้าสุดท้าย
เพราะคะแนนมันขาดแล้วเนาะ
ขาดแล้วขาดแล้วครับแปลว่าทีมชนะในช่วงนี้ช่วงอยากถามเป็นของแซ่บเวอร์ครับ
ขาดเริ่มเครียด
เราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาพบกับช่วงเกมที่เป็นอมตะที่สุดของรายการมาตามนัดครับ
สนับสนุนโดย เบเนคอลกาแฟผสมแพลนสตานอล ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก กยสิบห้าโลชั่นทากันยุง แสบร้อนบริเวณกลางอกอันเนื่องมาจากการไหลย้อนของกรดในกระเพาะอาหารเลือกอโมจินเยล
เรายังคงอยู่กับรายการมาตามนัดนะครับกับช่วงเวลาที่ฮอตฮิตที่สุดเราจะมีเวลาให้หนึ่งนาทีต่อหนึ่งหมวดนะครับ
หกสิบวินาที
ค่ะ
หมวดหนึ่งจะมียี่สิบห้าคำครับเราจะไม่มีการย้อนกลับบอกว่าขอย้อนกลับไปที่คำนั้นไม่ได้ถ้าผ่านแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ
ค่ะ
กติกาพอทราบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทราบให้กลับบ้านไปศึกษาก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราจะเริ่มกันที่ทีมที่มีคะแนนมากก่อนไหมเชิญประจำที่เลยครับ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัวจับเวลานะครับเริ่มครับ
อะไรอะอะไรอะ ให้ แลบลิ้นแลบลิ้น
อ้า ว
ถูกค่ะ
อาหารอาหารของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น
ยา ข้าวปั้น
อ่า
คอยข้าวปั้นสาลายซุปตุกกี้ตุกกี้ซาซิมิซาซิมิ
ทำจากปลาทำจากปลาทำจากปลาแต่ไม่ใช่ปลาทำจากปลาแต่ไม่ใช่ปลา
ให้ปลากับปลาให้ปลาอะไรอ่ะ
แบบแบบกินอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นผ่านค่ะ
กิน ข้ามไปเลย อะไร
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
คอมพิวเตอร์จอ
จอครับมีคำว่าจอ
เออ ไม่ขาว
จอดำ
จอดำถูกต้องครับ
อ่า นี่อะไรนี่อะไร
ตา
ตาครับมีคำว่าตาครับ
สมพล
ตาไก่
อ่า
ตาไก่ถูกต้องครับ
ขยะ
อ่าใส่ในอาหาร
ข้าว
สีแดงๆใช่หรือเปล่าผ่านไหม
พริก อ๋อ
ผ่านครับ
อะไรอะ
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านครับ
พี่โน้ตพี่โน้ตโน้ตอุดม
อ๋อใต้พาณิชย์
ไม่ไม่เขาทำอะไรเขาทำอะไร
ตลกตลกเดี่ยวไมโครโฟน
เดี๋ยวไปครับถูกต้องครับ
ชอบใส่ในก๋วยเตี๋ยวแกชอบกิน
พริกพริกน้ำตาลน้ำตาล
อุ้ยรู้ว่ารู้ด้วย
โอ้ยว่ายา
ไม่อย่างนี้ผมต้องถามหน่อยว่า เวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวนี่คุณชอบกินอะไรมากที่สุด
ค่ะลูกชิ้น
ที่เข้ามากับก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไม่มากับก๋วยเตี๋ยว
มากับก๋วยเตี๋ยว
คุณต้องชอบ
อ่า เห็นหุ่นเนี่ยผมทายถูกเลยนะ
แกชอบกิน
ชอบกิน
บุโกะชอบ
เส้น
กากหมูไง
กิน
กากหมู
เปล่า นี่ขอโทษนะดีที่ตอบว่าเส้นไม่ตอบว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ครับทำไปได้สี่คำสี่คะแนนบวกของเดิมห้าคะแนนเป็นเก้าคะแนนครับขอบคุณค่ะ
เย้
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญคู่อย่าไปเครียด เชิญครับอย่าไปเครียด
เอาละ
เจ๊แหม่มใบ้ก่อนครับ
เจ๊แหม่มใบ้ก่อนนะครับในชุดที่
สี่ครับ
สี่นะครับหกสิบวินาทีพร้อมเริ่มครับ
คันหู
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
มาแมวแมวกวักแมวกวักมานี่
มีคำว่ากวักครับ
กวักนางกวักนางกวัก เอ่อนิ้วกวักมือกวัก
มีคำว่ามือครับ
มือกวัก กวักข้าผ่านไปก่อน
ไม่ผ่านอ่ะโอเคเออเออแหนมเนืองแล้วมี
แหนมเนือง แหนมเนืองอะไรผัก
แหนมเนือง
มีผัก
เอาไปทอดเอาไปทอด
ยำหมูยอ
หมูยอครับถูกครับ
เอออาสยามอาสยาม
ลูกทุ่ง
ไม่ใช่นักร้อง
นักร้องใบเตย
ใบเตยถูกต้องครับ
อ๋ออ๋อ
ผีผี
มีคำว่าผีครับ
ปีกระหังถูก
ถูกต้องครับ
หมูหมู
หมูหมูครับ
หมูอะไรหมูหัน
หมูหันถูกต้องครับ
แลบลิ้นแลบลิ้นเลีย
เลียมีคำว่าเลียครับ
เลียปาก
ถูกปากถูกต้องครับ
เข็มขัดเข็มเป้ากางเกงกางเกง
มีคำว่ากางเกง
ซิปกระดุมกระดุม
มี
มีคำว่ากระดุม
กระดุมกางเกงกระดุม เข็มขัดกระดุมซิปกระดุม
ความจริงมันต้องน่าจะถูกนะครับเขาให้คำว่ากระดุมกางเกงไม่ใช่กางเกงกระดุม
กางเกง
นี่ ทางนี้เขาเป็นพวก reverse หรือเปล่าฮะ เมื่อกี้นี่มันมือกวักกวักมือก
วักมือ
กวักมือ
เสียดายเสียดาย
แต่จริงๆถ้ากลับคำก็น่าจะพูดได้นะพี่ต้อยนะจะบอกไว้เลย
บอกได้นะครับพูดได้
สลับคำนะแต่เมื่อกี้พี่สยองมากเลยตัว วินัยอะ ตัวใบขนาดนี้คุณใจไม่ดีเลยตัวชี้ไม่พอตัวจะดึงอีกอะ
น้องแค่คันหู
แต่ว่าทำไปได้ไม่น้อยทีเดียวครับได้ไปหกคำหกคะแนนบวกกับหนึ่งคะแนนตอนนี้มีเจ็ดคะแนนไล่ขึ้นมาแล้วครับ ไล่ขึ้นมาแล้วอ้าวกลับไปเป็นทีมแซ่บเวอร์
กันเลยค่ะระวังค่ะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
บุโกะนะครับ
ได้ชุดที่เท่าไหร่คะ
ชุดที่สาม
สาม
ชุดที่สามนะครับหกสิบวินาทีพร้อม เริ่มครับ
ก่อนที่เราจะต้องเข้าเราต้องทำไมก่อนทำไมก่อนก่อนกระโดดน้ำมันต้องไป กรรมการบอกอะไร
เต็มตัวระวังไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอออ้วนอ้วนกินแล้วท้องแตกท้องแตก ไปเกี่ยวท้องแตกชาลีกันหา ชาลีกันหาท้องแตกข้ามค่ะ
ผ่านครับผ่าน
เสือ
เสือมีคำว่าเสือครับ
เสือ
เสือบนท้องฟ้ามีอะไรว้ายบนท้องฟ้ามีอะไร เดือนอะไรเดือนอะไร
เสือดาว
เสือดาวถูกต้องครับ
ที่แช่เท้าอ่ะสีม่วงแช่เท้ามันเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ทับทิม
เออ
ถูกต้องครับ
ไม่มีผัวแล้วผัวตาย
ถูกต้องครับ
เออ ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยนักร้องนักร้อง
ลูกทุ่ง
เออนักร้องอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
หลิวอัจฉริยะ
ไม่ใช่คนนึงเอาไปแล้วนะเอาแล้วข้าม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 
โอ๊ย
อะไรอะไรเนี่ย ตอก เจียวเจียว
เจียวไข่
ไข่
ไข่
ไข่ฉันน่ะไม่ใช่ผีอ่ะ
ไข่ดาว อะไรวะ ไข่คน
ไข่คน คำยากๆกับใบได้ นะครับคำง่ายๆกับหลุดไปนะครับทำไปอีกสามคำสามคะแนนรวมเป็นสิบสองคะแนนครับตอนนี้ยังขึ้นไปนำอยู่นะครับนำอยู่ห้าคะแนนห้าคะแนน
แต่ฝั่งนี้ก็มีสิทธิ์นะคะเชิญค่ะ
ใช่ครับ
ยังมีสิทธิ์ที่จะตามเขาทัน
อ่าใช่ตอนนี้ตามหลังอยู่ห้า
แต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยฮะ
นะสบายสบาย
เจ๊ตื่นเต้นกว่า
ห้าคำ
ลุ้นชูชกของเขาเนี่ย
แล้วนี่
ชูชกไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงไข่คนเนี่ย
ไข่คนก็นั่นน่ะสิ ไข่คนคิดให้มันยากเนาะ
พอกันแหละกับกระดุมเมืองเกงอะ พอกันอย่าไปว่าเขานะครับเป็นคำใบ้ชุดที่หนึ่ง
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ
พูดสิ
ตรวจตรวจตรวจดวงชะตาตรวจดวงชะตา
โชคชะตาราศี
หมอช้างหมอช้าง
ขอดูถูกต้องครับ
พูดเบาๆพูดเบาๆ
กระซิบ
ถูกต้องครับ
หมวยหมวย
หมวยนี่ข้างหมวยนี่ข้างใครกระดอหมวยต้องล้อ
ยกล้อถูกต้องครับ
มีอะไร
หัวผม
ผมครับ
สีอะไรสีทอง
ผม
ผมทอง
ผมถูกต้องครับ
เดินลอยเดินลอยชายเดินลอยหน้าเดินดัดจริตเดินแบบนึงเดินแบบเดินแบบเดินอะไรเดิน
เดินทองถูกต้องครับ
เอาไว้จุดเอาไว้จุด
ไม่ขีดไป
ถูกต้องครับ
ถูกกันยงกันยง
อยากกันยง
ไม่ใช่
อะไรมุ้งมุ้งมุ้ง
มุ้งอะไร
มุ้ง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 ตะข่าย
เป็นแหลกเป็นแหลกเป็นแหลก
อ่ามูลี่มุ้งลวด
หนึ่งธิดา
หนึ่งธิดาหนูนา
หนูนาถูก
หนูนา
มุกโกะคืออะไร
ช้าง ดีเจ
บ้าอีบ้า
ดีเจ
กินได้
นักแสดงกล้วยอ้อยกล้วยอ้อย
ได้ ไอ้คำใบ้คำแรกเนี่ย โอ้ตุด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  คุณใบ้อะไรครับหมอดูเนี่ยมาตุดตุดตุด
ไม่พูดเลย
มันพูดออกมาตรวจดวงกำลังจะหัก
อ๋อตรวจ
ซ้ำมาคำว่าหมอดู
อ๋อตรวจ
จะไม่ดูดูดวงก็ไม่ได้ต้องแบบหาคำอื่นเป็นตรวจดวงหรืออะไรเงี้ย
แล้วพูดคำเดียวตุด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 
น้องก็คิดว่านุ้ยมันด่าเจ๊แหม่มอยู่
โอ้ยตายแล้วมือไม้สั่นไปหมด
โอ้โหแต่สุดยอดครับสุดยอดเลยทำไปได้ถึงแปดคำแปดคะแนนรวมแล้วเป็นสิบห้าคะแนนครับ
ไม่น่าเชื่อเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห
ระวังค่ะระวังค่ะลูก โอ้
มาสรุปคะแนนกันครับคุณยานี
พี่ฮะ
สรุป สรุปคะแนนว่าทีม อย่าไปเครียดได้ไปเท่าไหร่
ไม่น่าเชื่อค่ะพลิกไปเลยนะคะ
ฮะแซงเนาะ
โอ้แซงไปเลยนะคะจากที่น้อยๆกันอยู่กลายเป็นสิบสองอย่าไปเครียดสิบห้าค่ะ
ตอนนี้หายเครียดฮะหายเครียด
หายเครียดแล้วหายนะ หายเครียดแล้วนะคะมันมีผลสิคะ
มีผลครับมีผลเพราะว่า
ค่ะ สำหรับทีมที่ชนะของในวันนี้
ทีมที่มีคะแนนมากกว่านะครับ ทั้งทั้งทีมจะได้รับรางวัลไปวันนี้ สามหมื่น บาทครับ
สะสม ครับ
ทีมที่มีคะแนนน้อยกว่าจะได้รับรางวัลเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตอนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ยังมีแถมค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้สปอนเซอร์กระซิบมาค่ะผู้มีอุปการะคุณบอกแถมกล้วยกับอ้อยไปด้วยได้นะคะ
ว่า
เราให้เสริม
ขอบคุณค่ะ เอาละครับพรุ่งนี้เราจะต้องมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอยากจะให้การบ้านไป
ฮะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องสลับคู่กัน
ใช
ฮะ
่
ก็ให้ไปตั้งชื่อทีมสมัย
อุ้ย
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วพรุ่งนี้ยิ่งหนักกว่านะคะเป็นงานด้านศิลปะซะด้วยมีการ
ครับ
ค่ะ
วาดรูปทายกันอีกนะ
โอ้ยบุโกะเก่งมากเลยฮะ
ใช้งวงใช้งวงเขารับโชว์ค่ะ
จริงเหรอ
น้องมีชื่อทีมแล้วว่าไข่คน
ทีมอะไรคะ
ของฉันเก๋กว่ากระดุมกางเกง
เออเอางี้ดีกว่าเผื่อจะเป็นสิริมงคลนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็อยากจะชักชวนให้ร่วมกันสนุกนะครับโดยการส่งคำถามที่เป็นคลิปความยาว
ค่ะ
สามสิบ วินาทีส่งมาที่นี่เลยครับ
แล้วมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ
เรามีของรางวัลให้ คลิปใดที่ได้รับการออกอากาศเราจะมีมอบให้ สองพัน บาท
ค่ะและสำหรับที่สนใจนะคะอยากจะมาร่วมเล่นสนุกกับเราขนาดนี้ก็ส่งจดหมายมาได้ที่
ครับ
นี่ตามนี้เลยเป๊ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้แข่งขันทุกท่านนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและขอบคุณเสื้อผ้าครับผมจากแจ็คสเตรทครับ
ๆเสื้อผ้าดิฉันนะคะ ดี บี เอฟ และเครื่องประดับแพนโดราค่ะ
พรุ่งนี้เราพบกัน หลังเคารพธงชาตินะครับกับมาตามนัดรีเทิร์น ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งชื่อทีมให้ดีๆ
พี่นึกอยู่แล้ว
ลูกโป่งครับ
โอ้ยฉันก็ว่าห่วงยางอย่างเงี้ย ห่วงยาง
แล้วนี่แล้วพวงมาลัย
ก็ที่อุบะไงไม่เห็นหรือไงไหนอุบะนี่ไง
บ้านเธอเหรอนี่อุบะ
ฉันจินตนาการสูง
เธอเห็นไหมพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือยางรถยนต์เอาไว้โยนตกน้ำ
เรามาดูคะแนนกัน
ไม่รู้หรือไงอะไรเนี่ย
อะไร
พวงมาลัย
พวงมาลัยบ้านเธอเหรอเขียนอย่างนี้
ไหน
เธอก็ว่าไปสิอย่างนี้
ห่วงยางอย่างเงี้ย ห่วงยาง
แล้วนี่แล้วพวงมาลัย
ที่อุบะไงไม่เห็นหรือไงไหนอุบะนี่ไง
บ้านเธอเหรอนี่อุบะ
ฉันจินตนาการ
เธอเห็นไหมพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือยางรถยนต์เอาไว้โยนตก